แกงหวายก้อยเนื้ออุ้ย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ กินก้อยกับแกง มื้อนี้ซื้อข้าวมาบ่ได้นึ่ง ก้อยนี่เฮ็ดเองแกงก็เฮ็ดเองแกงหวาย แกงหวาย หน่อหวายขมๆนะ ใส่เครื่องในไก่แล้วก็ก้อยเนื้อ เฮ้ย แซ่บ ขมอำลำ แกงใส่เครื่องในไก่ ใส่ยานาง หอมผักอีตู ก็เข้ากันดีอยู่เด้อค่ะ <laughs> ก้อยพะนะกับแกงหวายพะซั่น แซ่บอยู่เดะ บ่ได้เอาบักพริกแกมมา ย้ายไปอยู่อำเภอโพนนาแก้ว <coughs> จังหวัดสกลนคร ค่ะ ของขายคือเก่า แต่ว่าขายอยู่หนองคายเด้อค่ะ เด้อ ไปอยู่ไม่มีของเด้อค่ะ มีแต่เอาไปกินเจ้าของเท่านั้น ต้องเข้าใจกันเด้ หน่อไม้น้อย คือว่าหยังเนาะ ทางพุ่นคือสิมีแต่ป่าเห็ด <laughs> มีแต่โคก บัดนี้ กินตำจีนมาแล้วกะมากินอันนี้ต่อเลยได้จ้ะ มันคืออยาก เฮ็ดแล้วก็อยากกินแล้วเนาะเจ้าของเฮ็ดเด้ ทำเองนี่เนี่ย เฮ็ดไว้ให้น้องชาย ใส่น้ำปูพร้อมแซ่บ หอม ขมจักหน่อย ผู้มัก ผู้ว่าขม คนไม่ชอบขมก็จะว่าขมมาก แต่หนูมักอยู่ หนูว่าขมพอดีแซ่บ ใส่แกงก็ได้คือกัน แซ่บ หวาย หวายสิมีหนาม กินตำตีนแล้วมากินอันนี้ได้อีก ยอมเจ้าของ โบ้ย เนื้อเนี่ยแล้วสิเว้าสู่ฟัง เข้าติดมือ บ่แม่นเนื้อที่ขายในตลาดทั่วไปเด้อค่ะเนี่ย คนอุดรหนองคาย อาจจะเคยไปกินร้านนี้ มันเป็นเนื้อวัว เขาเอิ้นอิหยัง บ่แม่นงัวเลี้ยงหั้นนะบ่แม่นงัวพันธุ์นะ มันเป็นงัวบ้าน เออ ร้านหนองบากเลย กินตั้งแต่คลิปแรกที่ทำจนถึงปัจจุบันนี้ก็กินของ เนื้อของร้านหนองบากเด้อ ลองเข้าไปใน Facebook เด้อค่ะ แล้วพิมพ์คำว่าหนองบากเด้อ เนื้อสดนะ เออ ร้านหนองบาก เนื้อหนองบากว่าจั่งซี้ เขารู้จักหนูดีดอก แต่ว่าพิมพ์เข้าไปเบิ่ง มันมีอีหลีเด้อร้านน่ะ ร้านอยู่แต่ในโคกในป่าพู้น เข้าไปลึกๆ ป่าอ้อยพู้นน่ะ บ้านคนก็บ่มีดอก แต่ว่าต้องได้จองโต๊ะเดะ เนี่ย ได้จองโต๊ะ แต่หนูบ่ได้ซื้อนำเขาเทื่อละหลายดอก คลิปแรกจนยันคลิปสุดท้ายปัจจุบันนี้ ซื้อเทื่อละ 100 เทื่อละ 100 ก็หลายหลาย จนสนิทกัน จนรู้จักกันจนสนิทหั้นนะคะ ซื้อหลายจนเขา ถ้าภาษาอีสานก็เอิ้นว่า จนลึงจนแก่นกัน จนลึงจนแก่นนี่ก็หมายถึงว่า สนิทสนม โฆษณาให้เพิ่นก่อน ไปซิมเด้อ ผู้ใดมักกินเนื้อ เขามีร้าน เขาขายเอง เขาสรรหาเองนะ ไม่ใช่แบบ เนื้อในตลาดที่ติดมันหลายๆนะ บ่แม่นเด้ ไม่เป็นแบบนั้นเด้ คนละแบบ คนอีสานคือสิเข้าใจดีอยู่ดอก เขาว่างัวน้อยเนาะ งัวกี้เนาะ แล้วก็บ่แม่นงัวเฒ่าพร้อม โอ้ย สิอิ่มแล้วล่ะ ไม่อยากให้อิ่มละ ท้องไข่อ่องลองอยู่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าให้กินหลายๆเถอะ ท้องพุงอ่องป่อง <laughs> นะคะ มื้อนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ